สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเอาสื่อขึ้นมา เอาไว้ครูพูดให้นักเรียนเขียนจะเขียนคำว่า อ่ะเอาง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้ว อันนี้เป็นคำเขียน ไม่พอแล้วเดี๋ยวนะคะ นะ ตลาดนะคะ เขียนคำอ่าน เวลานักเรียนอ่าน มีตัวอะไรนำคะคำอ่าน
ต่อเต่า
หอรออาดอ ลาดอ่านไม้ตลาด อ่านว่า ตลาด ตัวอะไรคะ ขอไข่สะกด แต่ถ้าคำอ่านเลขอยู่ในมาตราแม่ แม่คำนี้เป็นคำที่ควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ สมุดขึ้นมาสมุดขึ้นมา อ่าเปิดนะคะเปิดอ่า อ่าหนูเขียนเขียนบนกระดานก็ได้ลูก เขียนต่อตรงนี้เลยเนี่ยเขียนบนกระดานเนี่ยเขียนไปเอาปากกาเขียนเลยเขียนคำว่าตลาด เลยตลาด เขียนเลย เขียนบนกระดานเลยลูก
ครูอุบลใจดี สอนดี ดีกับเด็ก ครูอุบลใจดีค่ะ หนูรักครูอุบล และครูอุบลก็รักเด็กค่ะ ครูอุบลสอนดี หนูรักครูอุบล ครูอุบลเขา สอนเข้าใจแล้วก็ใจดีด้วย ไม่ดุ เด็กๆทุกคนมีความสุขที่ได้เรียนกับครูอุบลค่ะ
ผมมีความสุขมากที่ได้เรียนกับครูอุบลครับ
ก็เป็นครูที่เกษียณมาประมาณมาแล้วสามปี แล้วก็ได้พอเกษียณตรงนั้นปุ๊บ ทางโรงเรียนก็ขาดแคลนครูเพราะไม่มีครูมา มามาชดเชยให้มาทดแทนให้อะไรเงี้ยผอ.ก็บอกว่าพี่มาอยู่กับผมอะมาช่วยผมแล้วพี่ก็บอกเอางั้นตกลงมาช่วย ก็มาช่วยถึงสามปีพอมาปีสุดปีหลังเนี่ยผอ.ก็ทำเรื่องไป ที่เขตว่า ให้มีเงินเดือน ได้มาก็เอามาให้ผอ.มาช่วยเหลือครึ่งหนึ่งเอาเงินที่ได้มาเนี่ย คือเราก็มีความผูกพันกับเด็กอ่ะ เหมือนถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีไม่มีครูอยู่ตรงนี้แล้วมันจะว่างเพราะเรามันไม่พอชั้น ก็เลยอ่ะผู้ปกครองก็บอกครูอย่าทิ้งไปนะมาช่วยก่อน บอกไม่ทิ้งหรอกมาช่วย แล้วก็เต็มใจเป็นห่วง เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีครูเนี่ยเด็กมันจะไม่ได้อะไรเลยวันวันหนึ่ง เรามาก็ยังเป็นตัวว่าให้เขาได้มีความรู้อะไรเงี้ยต่อยอดให้เขาไป ก็ช่วยช่วยเหลือดูแลกันเหมือนลูกเหมือนหลาน เจอผู้ปกครองก็อย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะดูแลก่อนนะอะไรเงี้ย สุขภาพเรายังแข็งแรงดีก็พยายามแบบจะอยู่ตรงนี้ไป จนกว่าเราจะ ท้อแท้หรือเบื่อ <laughs> เบื่อเบื่อตัวเองจนร่างกายเราไม่ไหวอะไรเงี้ย พอจบจากลั่นทมที่นี่ปเจ็ดปสี่ที่นี่ เป็นศิษย์ที่นี่ ย้ายมาที่นี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่สองแปด แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอยู่กระทั่งเกษียณมีความผูกพัน เหมือนเราสอนเขาไปเนี่ยพอเขาไปได้ดีเขาก็กลับมาหาเรามาบอกเราหนูไปเป็นไอ้นั่นแล้วนะเป็นตำรวจเป็นครูเป็นหมอ บางคนก็ไปเป็นนายแพทย์ เราก็ภูมิใจอ่ะ <laughs> อยู่ที่นี่ก็สามสิบห้าปี ไม่รวม ไม่รวมตอนนี้นะ สามสิบห้าปีก็มาหาท่านผอหรือว่าก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถามว่ามาหาใคร
ปัจจุบันอายุ
ศูนย์หกหนึ่ง
สาม
สาม
ปีสอนก็สองปี
เอาข้าวมา นี่ก็สามสิบปีแล้วคุณโตเนี่ย นั่งเขียนไป นั่งทำงานไปลูกนั่งตามปกติทำงานไป นั่งเขียนหนังสือไปก่อน